สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ตีคอร์ดง่ายๆ กับเพลงมีแฟนแล้วนะครับ ของศิลปินวงทับห้านะครับ คอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด G นะครับ คอร์ด D คอร์ด C แล้วก็ B minor E minor และก็อีกคอร์ดหนึ่งเป็น A minor ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับผมจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้ไปหัดจับคอร์ดในลิงก์นั้นได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการตีคอร์ดผมก็จะใช้เป็น2แบบเหมือนเพลงทั่วๆไปอีกแล้วนะครับผมก็จะใช้แบบนี้นะครับเพราะว่า มือใหม่ส่วนใหญ่ก็จะ ถนัดเล่นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมก็เลยใช้แบบนี้ มาแนะนำกันนะครับ มันจะเป็นแบบเต็มห้องแล้วก็ครึ่งห้องนะครับเต็มห้องผมก็จะใช้เป็นแบบลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับลงขึ้นแล้วก็ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลง ก็คือเราตีในแต่ละคอร์ดเราตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วพอเราจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไป ได้นะครับดูอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง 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 ลงขึ้นขึ้นลงลง ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉันชื่นใจได้ไหม ว่าคนไกลยังคิดถึงกันเสมอ ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่ามือใหม่ที่ว่ายังตีคอร์ดไม่ค่อยคล่อง เราตัดลงขึ้น ก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดออกได้นะครับใครที่ไม่ถนัด ตีลงขึ้นก่อนจะเปลี่ยนคอร์ด ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเราตีแค่ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนนะครับลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เปลี่ยนลง ลงขึ้นขึ้นลงลงเราใช้เป็นวิธีนี้ได้นะครับเราไม่ต้องใส่ไปลงขึ้น ก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ด ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉันชื่นใจได้ไหม ว่าคนไกลยังคิดถึงกันเสมอ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบ ครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือเราตีลงไป2ครั้งนะครับแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับ ครึ่งห้องก็จะไปอยู่ในท่อนกลางๆใช่มากกว่านะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ไอ้ขึ้นทีสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราไม่ต้องจับนะครับ ไอ้เต็มห้องก็เหมือนกันนะครับเราก็ไม่ต้องจับนะครับเราปล่อยเตรียมจะไปจับคอร์ดอื่นแล้วนะครับตอนที่เราตีขึ้นตีสุดท้ายนะครับ ดูอีกทีนะครับ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง จะประมาณนี้นะครับตีคอร์ดครึ่งห้อง สัญญากับฉันได้ไหม รับปากกับฉันได้ไหม ระยะทางไม่อาจทำให้ใจเปลี่ยนผัน ก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าว่าใครไม่ถนัดใส่ลงขึ้นก่อนที่จะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ตัดออกได้เหมือนกันนะครับเราตีแค่ ลง2ครั้งแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับเราตีแบบนี้นะครับ ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนลง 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 ลง จะตีแบบนี้ก็ได้นะครับตีแค่ลง2ครั้งนะครับ สัญญากับฉันได้ไหม รับปากกับฉันได้ไหมระยะทางไม่อาจทำให้ใจเปลี่ยนผัน โอเคนะครับสำหรับวิธีการตีคอร์ด2แบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันไปทีละท่อนเลยนะครับว่าเราจะ เล่นคอร์ดอะไรตรงไหนบ้างนะครับตี ครึ่งห้อง หรือเต็มห้องตรงไหนบ้างนะครับ เริ่มในท่อนแรกผมก็จะ วนคอร์ดก่อนนะครับเป็นท่อน intro นะครับมีคอร์ด G คอร์ด C มาต่อด้วยคอร์ด G ต่อด้วยคอร์ด D แล้วก็ ต่อด้วยคอร์ด G ครึ่งห้องแล้วก็ปิดท้ายด้วยคอร์ด D ตีลงไปทีเดียวนะครับ ทำให้ดูแบบช้าๆก่อนนะครับท่อน intro นะครับ ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉัน พอเราจะมาร้องเพลงยืนยันคำตอบอีกครั้งเราลงคอร์ด G ไปก่อนนะครับพอเราปิดท้ายที่คอร์ด D เราตีลงไปทีเดียวแล้ว แล้วเรามาเริ่มที่คอร์ด G ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉัน ได้นะครับเราลงคอร์ด G ไปก่อนในท่อนนี้ก็จะเป็นแบบเต็มห้องนะครับเดี๋ยวถ้าว่าเกิดเปลี่ยนไปเป็นครึ่งห้องผมค่อยบอกทีหลังนะครับท่อนนี้เราตีเต็มห้องก่อนนะครับ ลงคอร์ด G ไปก่อน ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉัน ฉันลงคอร์ด D ครับฉันชื่นใจได้ไหม แล้วก็ ลงคอร์ด C ไปก่อนจะร้องว่าคนไกล ว่าคนไกลยังคิดถึงกัน กันลงคอร์ด G ครับ กัน เสมอ แล้วก็ลงคอร์ด G อีกห้องหนึ่งก่อนที่จะร้องไม่ได้พบ ไม่ได้พบตั้งกี่วันวันลงคอร์ด D ครับ วันแล้วที่ไม่เจอ ลงคอร์ด C ไปก่อนจะร้องเป็นห่วงเธอ เป็นห่วงเธอที่รักเหลือเหลือลงคอร์ด G เหลือเกิน สัญญาแล้วก็ไปต่อท่อนสัญญากับฉันได้ไหมเดี๋ยวสัญญานั้นเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูติดๆในท่อนนี้ก่อนนะครับ ผมจะทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับ เริ่มจากลงคอร์ด G ก่อนก่อนจะร้อง ยืนยันคำตอบอีกครั้งให้ฉันชื่นใจได้ไหม ว่าคนไกลยังคิดถึงกันเสมอ ไม่ได้พบตั้งกี่วันแล้วที่ไม่เจอ เป็นห่วงเธอที่รักเหลือเกิน สัญญากับฉันได้ไหม พอมาเข้าในท่อนสัญญากับฉันได้ไหมตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็นครึ่งห้องนะครับครึ่งห้องก็คือตีลง2ครั้งแล้วก็ก่อนจะเปลี่ยนคอร์ดเราก็ใส่ลงขึ้นเข้าไปนะครับหรือว่าใครจะไม่ใส่ลงขึ้นก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ สัญญาเราลงคอร์ด C นะครับ สัญญากับฉันได้ลงคอร์ด D ครับ ได้ไหมรับปากปากลงคอร์ด B minor ครับปาก ปากกับฉันได้ลง E minor ครับได้ไหมระยะทางทางลงคอร์ด C ทางไม่อาจทำให้ลงคอร์ด D ครับ ให้ใจเปลี่ยนผันผันลงคอร์ด G คอร์ด G ตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับ คอร์ด G ตรงคำว่าผัน ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ ผัน รักเธอรักเธอเธอกลับมาเล่นครึ่งห้องเหมือนเดิมนะครับลงคอร์ด C ตรงคำว่าเธอ รักเธอมากมายรู้ รู้ รู้ลงคอร์ด D ครับครึ่งห้องเหมือนกันนะครับรู้ไหมอาจจะดู ดูลง B minor ดูวุ่นวายในบางลง E minor บางครั้งเพราะเธอลง A minor เธอคือคนสำคัญคันลง D ครับ คันคนเดียวที่ฉันลงคอร์ด G คอร์ด G ตรงคำว่าฉันก็จะตีเต็มห้องนะครับกลับมาตีเต็มห้องตรงฉันมี ถ้าหากแล้วก็ไปต่อถ้าหากบังเอิญมีใครเดินเข้ามาเดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูติดๆในท่อนนี้ก่อน สัญญากับฉันได้ไหม มันจะยาวนิดนึงนะครับในท่อนนี้ สัญญากับฉันได้ไหมรับปากกับฉันได้ไหมระยะทางไม่อาจทำให้ใจเปลี่ยนผัน รักเธอมากมายรู้ไหม อาจจะดูวุ่นวายในบางครั้งเพราะเธอคือคนสำคัญคนเดียวที่ฉันมี ถ้าหากบังเอิญมีใครเดินเข้ามาเราก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าหากนะครับ ครึ่งห้องเหมือนกันนะครับถ้าหากลงคอร์ด C ครึ่งห้องถ้าหากบังเอิญมีใครเดินคอร์ด D เดินเข้ามาถามว่าเธอลง B minor เธอมีใครแล้วหรือลง E minor หรือยังอยากให้เธอลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงคำว่าเธอนี่จะกลับไปตีเต็มห้องนะครับ ตีคอร์ด C เต็มห้องอยากให้เธอตอบเขาให้ดังด้วยคำ มันจะมีคำสองคำอยู่นะครับไอเราลงคอร์ด D ไปตรง คำหลังนะครับ ลงคอร์ด D D ก็ตีเต็มห้องนะครับตรงนี้คำนี้ มีแฟนแล้วแล้วก็ไปเข้าในท่อนมีแฟนแล้วนะครับเดี๋ยวเราตัดไว้เป็นท่อนหลังนะครับมีแฟนแล้ว เดี๋ยวผมทำให้ดูติดๆในท่อนนี้ก่อน ท่อนนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับถ้าหากบังเอิญมีใครเดินเข้ามา ดูตัวอย่างติดๆนะครับ ถ้าหากบังเอิญมีใครเดินเข้ามาถามว่าเธอมีใครแล้วหรือยังอยากให้เธอตอบเขาให้ดังด้วยคำนี้ มีแฟนแล้วและแฟนฉันน่ารักมากมากมีแฟนแล้วแล้วลงคอร์ด G ในท่อนนี้ก็จะเป็นครึ่งห้องส่วนใหญ่นะครับเดี๋ยวถ้าเป็น ไอ้ตรงไหนเป็นเต็มห้องผมก็จะบอกอีกทีนะครับ มีแฟนแล้วแล้วลงคอร์ด G แล้วและแฟนฉันลง B minor ฉันน่ารักมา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 กคำหลังนะครับลง E minor มากไม่มีวัน มากมาก ไม่มีวันไม่มีวันวันลงคอร์ด D ครับ วันที่ฉันจะเดิน จากลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงคำว่าจากตรงนี้จะตีเต็มห้องนะครับ จาก ไม่มีวันไม่มีวันวันลงคอร์ด D คอร์ด D ก็เต็มห้องเหมือนกัน วันจะจากไป มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว แล้วลงคอร์ด G ครับ กลับมาตีครึ่งห้องเหมือนเดิมครับ มีแฟนแล้วบอกให้เขา บอกให้เขาเขาลง B minor เขาได้จำเอาไว้ ไว้ลง E minor ไว้ ว่าฉันก็เป็นลง D ครับ เป็นดังลมหาย หายลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้จะตีเต็มห้องครับตรงคำว่าหาย หายใจ และก็เป็นและก็เป็นลงคอร์ด D ครับ คอร์ด D ตรงนี้ก็จะตีเต็มห้องเหมือนกันนะครับตรงคำว่าเป็นและก็เป็นดังทุกทุกสิ่ง ไม่มีวันไม่มีวันวันลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้จะตีแค่ครึ่งห้องครับกลับมาตีครึ่งห้องเหมือนเดิม ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งทิ้งลงคอร์ด D ครับ ทิ้งฉันไป มันจะลงคอร์ด D ตรงคำว่าทิ้งทีหนึ่งแล้วก็ลงคอร์ด D ตรงคำว่าฉันอีกทีหนึ่งนะครับในคอร์ด D ตรงนี้เราจะตี รวมกันเป็น2ครั้งนะครับลงที่ทิ้งคำหนึ่งแล้วก็ฉันคำหนึ่งนะครับ ทีหนึ่งไอ้โทษนะครับ ลงคอร์ด D ไปตรงคำว่าทิ้ง ทีหนึ่งแล้วก็ไปลงที่ฉัน อีกทีหนึ่ง ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งฉันไป แล้วก็มาลงคอร์ด G ตรงคำว่าไปไป คอร์ด G จะตีเต็มห้องนะครับ ไป แล้วก็ไป ในท่อน โซโล่นะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆในท่อนนี้นะครับยาวนิดนึงนะครับท่อนมีแฟนแล้วแต่มันจะเล่นคล้ายๆกันอยู่นะครับไอ้ มีแฟนแล้ว2ครั้งมีแฟนแล้วและแฟนฉันน่ารักมากๆกับมีแฟนแล้วบอกให้เขาได้จำเอาไว้อ่ะมันก็จะเล่นคล้ายๆกันนะครับผมก็เลย ปล่อยยาวไปเลยนะครับ ดูตัวอย่างติดๆนะครับ มีแฟนแล้วและแฟนฉันน่ารักมากๆไม่มีวันที่ฉันจะเดินจาก ไม่มีวันจะจากไป มีแฟนแล้วบอกให้เขาได้จำเอาไว้ ว่าฉันก็เป็นดังลมหายใจ และก็เป็นดังทุกทุกสิ่ง ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งฉันไป แล้วก็ในท่อนโซโล่นี้ ท่อนโซโล่มีคอร์ด C เต็มห้องแล้วก็ B minor ครึ่งห้องต่อด้วย E minor ครึ่งห้อง A minor ครึ่งห้อง D ครึ่งห้อง ต่อด้วย G เต็มห้องแล้วก็มา ขึ้นใหม่ที่ C เต็มห้องต่อด้วย B minor ครึ่งห้อง E minor ครึ่งห้อง ต่อด้วย A minor เต็มห้องแล้วก็ต่อด้วย D เต็มห้องก่อนที่จะกลับไปซ้ำ ถ้าหากบังเอิญมีใครเดินเข้ามา ก็น่าจะได้นะครับ และก็ในตอนจบนะครับในตอนจบมันจะ ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งฉัน ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งฉันไป ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งให้ฉันเสียใจ ไอ้ไม่มีวันเราก็ลงคอร์ด C ตีครึ่งห้องเหมือนเดิม ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งทิ้งเราลงคอร์ด D ไปแค่ทีเดียวนะครับในตอนจบนะครับทิ้งให้ฉันเสียใจเราลงคอร์ด G ตีเต็มห้องนะครับแล้วก็แถมท้ายไป ทีหนึ่งปิดท้ายไปนะครับเสียนี่มันจะลากหางยาวหน่อยนะครับ ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งให้ฉัน ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งให้ฉันเสียใจก็คือมันเสีย ไปแล้ว เสียไปแล้วแล้วก็ มันถึงจะลงคอร์ด G ตามหลังไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่มีวันที่จะทอดทิ้งให้ฉันเสียใจ เราตีในคอร์ด G เราตีลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงแล้วก็จบนะครับ โอเคนะครับก็น่าจะได้นะครับสำหรับเพลงมีแฟนแล้วนะครับของศิลปินวงทับห้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย